จับให้อยู่ทรงก่อนค่ะ แล้วก็บิดตอกค่ะ หมุนข้าวต้มค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลวันนี้ค่ะ จะชวนมาทำเมนูขนมไทยค่ะ นั่นก็คือข้าวต้มกล้วยค่ะ ถ้านึกถึงข้าวต้มกล้วยนะคะ ก็ต้องนึกถึงใบตองสองอันเนาะที่เป็นก้อนๆแบบนี้ แล้วก็มัดประกบกันแบบนี้ค่ะ มัดด้วยตอกหรือว่าเชือกกล้วยนะคะ จะเป็นสมัยโบราณค่ะ ซึ่งก็จะหาทานได้ยากทุกวันนี้ค่ะ หลายคนต้องชอบกินแน่นอนค่ะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็หาทานได้ยาก เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของข้าวต้มมัดค่ะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้า ข้าวเหนียวค่ะ ใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่แช่น้ำประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ งาขาวคั่ว ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ อันนี้เรานำไปแช่น้ำแล้วก็นึ่งให้สุกเลยค่ะ หรือจะใช้ถั่วดำถั่วลิสงหรืออะไรก็ได้ค่ะที่ตัวเองชอบได้หมดเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำข้าวต้มมัดนะคะ ก็ต้องมีใบตองค่ะ อันนี้ก็เก็บมาจากหลังบ้านค่ะ สดๆใหม่ๆเลย เอาไปตากแดดก่อนนะคะ เพื่อให้ใบตองนิ่มค่ะ เวลาที่ห่อจะได้ห่อง่ายๆค่ะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ แป๊บเดียวมันก็นิ่มแล้วค่ะ แล้วก็เช็ดให้สะอาดเลยนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดหน้าหลังให้สะอาดเลย แล้วก็มีตอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอกก็ทำมาจากไม้ไผ่ เอาไปแช่น้ำไว้คืนนึงค่ะ มันก็จะนิ่มเนาะ เนี่ยเอาไว้มัดข้าวต้มค่ะ สมัยโบราณก็จะใช้เป็นกาบกล้วยแบบนี้ กาบกล้วยค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ไปลอกเอาที่ต้นกล้วยค่ะ แล้วเราก็เอามาแช่น้ำไว้ แล้วก็ค่อยมาฉีกเป็นเส้นๆค่ะ ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะ หาอุปกรณ์ยากอาจจะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนก็ได้ค่ะ หรือจะใช้กระดาษไขหรือก็เชือกธรรมดามัดก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็หาอุปกรณ์ที่ทำง่ายๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำข้าวต้มกันเลยค่ะ สำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เทหัวกะทิใส่ลงไปเลย เกลือค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ เราจะต้มกะทิให้พอเดือดก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ แช่ข้าวเหนียวประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็พอนะคะ ถ้าแช่นานไปจะทำให้ข้าวเหนียวเละได้ค่ะทีนี้เราก็จะผัดข้าวเหนียวนะคะ กับกะทิค่ะให้แห้งเลยค่ะ ระหว่างผัดเราก็ต้องหมั่นคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ ผัดจนข้าวเหนียวแห้งเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ พอเราผัดไปสักพักหนึ่งนะคะข้าวเหนียวก็จะเริ่มแห้งแบบนี้ค่ะ ข้าวเหนียวจะดูดน้ำกะทินะคะเข้าไปในเม็ดข้าวเหนียวค่ะทำให้กะทิแห้งค่ะเวลาที่ผัดนะคะก็ต้องคนทางเดียวกันนะคะไม่งั้นเม็ดข้าวเหนียวจะแตกแล้วก็หักไม่สวยค่ะพอแห้งแบบนี้นะคะให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ความหวานก็ปรับได้ตามชอบนะคะใครชอบหวานมากหวานน้อยค่ะเราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายพร้อมกับกะทินะคะเพราะว่าน้ำตาลทรายเนี่ยจะไปรัดข้าวเหนียวค่ะทำให้สุกยากค่ะพอเราใส่น้ำตาลทรายไปแป๊บเดียวค่ะมันก็จะละลายแบบนี้นะคะข้าวก็จะเริ่มเงาขึ้นค่ะ คนเบาๆนะคะแล้วก็ทิศทางเดียวกันตลอดค่ะ นี่ค่ะเราก็กวนให้แห้งแบบนี้เลยค่ะจะเห็นว่าเม็ดข้าวเหนียวเงานะคะเงาขึ้นเป็นเงาเงาก็ใช้ได้แล้วค่ะเราก็ปิดไฟเลยค่ะเทใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เอาใบตองรองไว้แบบนี้นะคะจะได้หอมๆด้วยค่ะเทข้าวเหนียวที่เราผัดเมื่อกี้ค่ะใส่ลงไปเลย พักไว้ให้เย็นค่ะก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะต่อมาค่ะเราจะปอกกล้วยเตรียมไว้ค่ะ ใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะเอาให้สุกพอดีค่ะจะได้ไม่ฝาดกล้วยเราค่อนข้างลูกใหญ่นะคะเนี่ยค่ะจะผ่าครึ่งหรือว่าหั่นสามก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะเราจะหั่นสามชิ้นนะคะเพราะว่าค่อนข้างใหญ่ค่ะ นี่แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะถ้ากลัวกล้วยจะดำนะคะเราก็โรยเกลือนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะนิดเดียวค่ะกล้วยก็จะเค็มๆหวานๆนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะเดี๋ยวจะเค็มไปเดี๋ยวเราจะปอกจนเสร็จเลยค่ะก็เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ กล้วยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาห่อข้าวต้มกันค่ะแล้วก็จะเตรียมใบตองตักข้าวเหนียวนะคะใส่ลงไปตามด้วยกล้วยใส่ถั่วใส่งาขาวแล้วก็โปะข้าวเหนียวอีกทีนึงค่ะจากนั้นก็จะห่อใบตองค่ะเป็นมัดไว้ก่อนทำเป็นคู่นะคะแล้วก็จะมัดด้วยตอกหรือว่าเชือกก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เช็ดใบตองให้สะอาดเลยนะคะเราจะใช้ใบตองสองใบนะคะเอาด้านที่เป็นนวลๆขาวๆนะคะประกบกันแบบนี้ค่ะเราจะใช้ส่วนที่เป็นมันนะคะแล้วก็โชว์ส่วนที่เป็นมันเหมือนกันค่ะด้านที่เป็นมันนะคะเวลากินขนมเนี่ยขนมก็จะไม่ติดใบตองค่ะ ตักข้าวเหนียวลงไปค่ะ ขนาดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะจากนั้นก็จะใส่กล้วยลงไปค่ะหนึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะ ใส่ถั่วค่ะถั่วนี่เป็นถั่วดำถั่วลิสงถั่วอะไรก็ได้นะคะตามชอบเลยงาขาวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตักข้าวเหนียวนะคะโปะลงไปข้างหน้าแบบนี้อีกทีนึงค่ะแล้ววิธีการห่อข้าวต้มค่ะให้จับมุมเฉียงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทะแยงแบบนี้ถ้าเราห่อทางตรงแบบนี้ใบตองจะขาดได้ค่ะมันจะฉีกแล้วก็แตกได้ง่ายให้ห่อเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะคะกดนิดนึงค่ะเพื่อให้ข้าวต้มอยู่ทรงนะคะพอจับแบบนี้ได้นะคะให้พับลงไปค่ะ ครึ่งนึงค่ะแล้วก็พับลงไปแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นทรงแบบนี้นะคะ หันแนวตรง แล้วก็พับด้านล่างขึ้นก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็เคาะข้าวเหนียวลงค่ะ แบบนี้นะคะ เคาะเบาๆค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวเรียงเม็ดสวยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาจับห่อข้างบนกันนะคะอ่าถ้าความยาวเนี่ยยาวเกินไปให้ตัดใบตองทิ้งได้เลยค่ะ และวิธีห่อนะคะ ใช้นิ้วมือกดแบบนี้ค่ะ เป็นแนวมุมสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับลงค่ะ จะเป็นก้นสามเหลี่ยมแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยๆเลย แล้วเราก็พับลงด้านล่างแบบนี้อ่าแล้วด้านที่เหลือนะคะ หันกลับมาแบบนี้ค่ะทำเหมือนกันเลยค่ะ ตอนแรกเราพับไว้เฉยๆนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ทรงก่อน ทีนี้เราก็จะจัดทรงให้สวยงามค่ะ ถ้ายาวไปก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ ใช้นิ้วมือบีบแบบนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็กดลง นี่ค่ะ มันก็จะเป็นมุมๆแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะได้ข้าวต้มหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ เราจะทำทั้งหมดสองชิ้นนะคะ แล้วก็ค่อยมัดรวมกันค่ะ เราทำไว้สองชิ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ให้ด้านที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ โผล่ขึ้นมาข้างนอกแบบนี้นะคะ ใช้ตอกที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ มัด จับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จับให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ให้วางนอนตะแคงแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วมือค่ะ จับตอกทั้งสองอันแล้วก็หมุนข้าวต้มค่ะ หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนปลายที่เหลือนะคะ ยัดลงไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะทำเหมือนกันเลย จับให้อยู่ทรงก่อนค่ะ แล้วก็บิดตอกค่ะ หมุนข้าวต้มค่ะ เก็บปลายค่ะ ด้วยการยัดลงไปตรงกลางแบบเดิมค่ะ หรือว่าสอดมาที่ตอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ข้าวต้มมัดลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่นึ่งอีกทีนึงค่ะ ข้าวต้มกล้วยก็ห่อเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นเราก็เอาข้าวต้มใส่ซึ้งวางลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาซึ้งค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณเกือบสองชั่วโมงได้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้มเราก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานแล้วก็ชิมกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้มก็จะเป็นมัดแบบนี้นะคะ นึ่งสุกแล้ว ใบตองก็จะสีซีดลงนะคะ แล้วก็จะนิ่มนิ่มนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แกะเลย นี่ค่ะ แกะตอกทีละอันนะคะ แกะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แค่บิดๆเงี้ยค่ะ ก็ออกละ ดูหน้าตาของข้าวต้มค่ะ นี่ โอ้โห หืม สีสวยมากเลยค่ะ แล้วกลิ่นนะคะ แบบหอมใบตองมากๆอ่ะ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ ข้าวเหนียวก็จะนุ่มๆค่ะ แล้วข้างในก็จะเป็นกล้วยแล้วก็ถั่วนะคะ ที่เราใส่ กลิ่นหอมค่ะ หอมใบตองแล้วก็หอมกล้วย อืม ร้อน ใช้ได้ค่ะ ข้าวเหนียวนะคะจะนุ่มๆ แล้วก็ไม่หวานค่ะ ไม่หวานจนเกินไปนะ หวานนิดๆ รสมันๆ เค็มๆ นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เราใส่เป็นถั่วเขียวแล้วเปลือกที่นึ่งสุกแล้วนะคะ มันก็จะเป็นมันๆ แบบนี้ค่ะ เป็นสีเหลืองๆ รสชาติของข้าวต้มกล้วยนะคะ รสชาติก็จะมันๆค่ะ หวานนิดๆค่ะ หวานไม่เยอะนะคะ มีความหอมของกะทิแล้วก็ใบตองค่ะ เวลากินด้วยกันนะคะ ทั้งกล้วยข้าวเหนียวแล้วก็ถั่วค่ะ รสชาติอร่อยลงตัวเลยค่ะ ใครที่ชอบกินข้าวต้มนะคะ ต้องลองทำสูตรนี้ด้วยนะคะ จะทำให้เป็นของฝากใส่บาตรทำบุญหรือว่าไว้กินเองก็ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ